สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเหมือนเดิมค่ะกับพี่เจี๊ยบช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีนะคะ เจอพี่เจี๊ยบนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าจะต้องเจอที่ดินแปลงสวยๆนะคะ อีกหนึ่งแปลงค่ะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมที่ดินนะคะที่เหมาะกับการปลูกสร้างบ้านนะคะ ใครที่มองหาที่ดินนะคะ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนะคะปลูกสร้างบ้านทำเกษตรปลูกพืชผักนะคะ พี่เจี๊ยบมีแปลงนี้ค่ะมาแนะนำแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งไม่ได้ไกลจากตัวเมืองสระบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศโดยรอบๆกันเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบริเวณของพื้นที่แปลงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแถวนี้นะคะ ดินดำนะคะ เป็นดินดำดินดีดินเหนียวที่เหมาะสำหรับในการปลูกพืชนะคะ ปลูกพืชผักปลูกเกษตรอย่างแปลงนะคะ ที่เราเห็นอยู่ ตรงนี้นะคะ เป็นการปลูกพืชเกษตรปลูกถั่วนะคะ ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ในบริเวณรอบๆของแปลงที่พี่เจี๊ยบจะพามามาชมนะคะถนนตรงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่สามารถวิ่งเข้ามาในพื้นที่แปลงได้นะคะ จะบอกว่ามีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ก็ลายล้อมอยู่นะคะ นี่คือบริเวณรอบๆเนาะบรรยากาศก็วันนี้นะคะ ลมเย็นสบาย และอย่างที่บอกค่ะ ใครที่อยากมองหาที่ดินนะคะ ไว้ปลูกสร้างบ้านนะคะ หรืออยากจะทำเกษตรนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่า เป็นแปลงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากเส้นถนนพหลโยธินเลยนะคะ จะวิ่งเข้ามาประมาณ สองกิโลแค่นั้นเองนะคะ รายละเอียดของการเดินทางเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็จะบอกอ่าให้กับลูกค้าคร่าวๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ดูจากพิกัดปักหมุดนะคะ ที่เราลงไว้ในเพจได้นะคะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ฝั่งขวามือก็เป็นการปลูกเกษตรเนาะนู่นก็มีบ้านคนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เนื้อที่ของที่ดินนะคะหนึ่งไร่สองงานสี่สิบตารางวานะคะ ที่ดินจะเสมอกับกับถนนเลยเนาะถนนทางทางสาธารณะเมื่อกี้ที่เราวิ่งมานะคะ ห่างจากพหลโยธินนะคะ เส้นสระบุรีนะคะ ตรงด่านตาช่างผู้แคก็วิ่งเข้ามาประมาณสองกิโลเมตรนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองเห็นตึกตรงนู้นนะคะ เราเดินลัดไปตรงนี้จริงๆระยะทางมันแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเอง แต่ว่าเส้นทางต้องวิ่งเข้ามาจากตรงซอยบ่อนไก่นะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะจะกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรนะคะ ลึกอยู่ที่เจ็ดสิบจะไปจนถึงต้นมะพร้าวตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้ากว้างของแปลงนะ ยาวมานี่เลยค่ะ ยาวสุดมานี่เลย ขอบตรงแท้งน้ำตรงนี้เลย ตรงนี้จะดินดีมากเลยนะคะ ทุกทุกทุกบ้านนี่จะทำในเรื่องของการปลูกพืชเกษตรกันนะคะ แต่มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ จะถึงแนวนี้เลยนะคะ เนี่ยแนวจะเห็นจะเห็นอ่ามีมีหมุดอยู่นะคะ มีหมุดปูนอยู่ที่โด่ขึ้นมาเนาะไหนๆที่เห็นเสาตั้งมานะคะ ไปนู่นเลยค่ะ ตรงดิ่งไปต้นมะพร้าวนู่นเลยนะคะ แล้วก็ตัดเฉียงมาตรงต้นกล้วยนะคะ ก็จะถึงแนวขอบนะคะขอบตรงอ่าดินดำๆที่แปลงนู้นนะคะ ก็จะมีการลงปลูกพืชผักแล้วนะคะ แปลงนี้แปลงนี้ก็ไม่ได้ทำในเรื่องของอ่าเกษตรนะคะ ก็คือเจ้าของก็คือปล่อยเนาะเนี่ยค่ะ บริเวณของเนื้อที่นะคะ หน้ากว้างสามสิบนะคะ ลึกอยู่ที่ประประมาณเจ็ดสิบเมตรนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ บริเวณแล้วก็จุดเด่นนะคะ เรามีเสาไฟแล้วเนาะนี่เสาไฟก็คือสามารถที่จะขอขยายนะคะ ส่วนมากลูกค้าจะถามว่ามีน้ำมีน้ำมีไฟไหมหน้าแปลงนะคะ ต้องบอกเลยแปลงนี้นะคะ ไฟฟ้ามีหน้าแปลงขอขยายเขตได้ขึ้นกับอบต.พุแคนะคะ ส่วนประปาน้ำนะคะ เป็นประปาก็เป็นของอบต.เหมือนกันนะคะ ก็สามารถดึงมาใช้ได้เลยนะคะ บริเวณนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะ อย่างที่บอกไม่ได้ไกลจากเส้นถนนพหลโยธินเส้นหลักเลยนะคะ วิ่งเข้ามาก็ประมาณแค่สองกิโลเมตรแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะมาชมพื้นที่ก็สามารถที่จะโทรนะคะ ติดต่อสอบถามกับทีมงานได้นะคะ ว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบพามาชมที่ดินกันก่อนเนาะเดี๋ยวให้ดูค่ะด้านในดินดิน อันนี้ก็คืออ่ามันจะเป็นลักษณะดินดำแต่เป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวนิดนึงเนาะแล้วก็เมื่อวานก็ฝนตกก็ชุ่มชื้นนิดนึง แต่ว่าไม่ไม่ไม่เละนะคะ นี่ดินขนาดเราเราย่ำเข้ามาแล้วเนี่ย ก็เนี่ยค่ะ แนวลึกไปสุดนู่นเลย นี่ก็มีรอยการปลูกพืชผักมีสปริงเกอร์นะคะ ต่อท่อ ก็เหมาะกับการปลูกนะคะทำโคกหนองนาได้นะคะทำเกษตรเล็กๆนะคะ ไว้ใครอยากได้แบบที่ราคาไม่สูงมากนะคะ เนื้อที่กำลังพอเหมาะนะคะหนึ่งไร่กว่าๆนะคะ ถึงสองไร่ เราสามารถที่จะ ทำปลูกบ้านด้วยปลูกพืชผักได้นะคะ หรืออยากจะเก็บเอาไว้นะคะ ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทิ้งไว้พอเวลาเกษียณเราก็สามารถที่จะมา ปลูกบ้านนะคะ ที่หลังก็ได้ค่ะ เพราะอย่าลืมค่ะว่าที่ดินมีแต่ราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วทำเลแบบนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ไกลจากตัวเมืองสระบุรีตัวเมืองลพบุรีนะคะ อยู่ในส่วนของตำบลพุแคนะคะ มีอบต.พุแค มีตลาดหัวปี วิ่งไปออกเส้นแก่งคอยสองคอนก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงค่ะที่ จะแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ติดตามที่ดินสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาดีๆแบบนี้นะคะ กับเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรี หรือช่องทัวร์ดูที่ค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วติดตามชมที่ดินกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ